แย้มเร็ว เร็ว แย้ม แสดงจะหมดเวลาแล้วแย้ม แย้มเร็ว โอ้
เออ
ย
ได้วาน
โอ้ยปลาวาฬน่ารักมาก
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นตู้หยอดเหรียญจิ๋วนี่เลยค่ะ
นี่เลยนะคะตู้คีบหยอดเหรียญจิ๋ว
นี่
ไม่ใส่
ของเรา
ไม่
ห
เดี๋ยวจะ
เขาจะให้อย่างนี้มาเป็นแบบเป็นตู้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องประกอบแล้วก็จะมีนี่
ู
ค่ะ
ไข่
ช่วยนะคะ
ไข่นะ
อันนั้น
มีของข้างใน
ต่าง
อันนี้มันเปิด
เซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ๆมีสีทองด้วย
ไม่ได้
โอ
แล้วก็จะมีไอ้อย่างนี้ด้วย
้
อ่า
มีม้าแล้วก็มีเอ้ยมีอือด้วยเหรอ
มีอืออ่ะอ่ะให้เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มใส่
ใส่คีบอื่นเนี่ย
แล้วเขาก็จะมีเหรียญให้
ใส่ลงไปเลย
เขาจะมีเหรียญอย่างนี้นะมาให้สิบเหรียญ
เอาไว้หยอดนะ
เดียไม่ยังไม่เห็น
อ่ะใส่ไปเลยลูก
ต้องระวังนะเพราะเหรียญพวกนี้มัน
มาใส่ลงไปเลย
นี่ใส่ก็คือใส่ตรงนี้
ว้ายมันแตก
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันปิดกันปิดกันปิดตามันแตกนะคะ
ใส่เลยยิ้มวางเลย
เอาใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ
ไข่ทองคำมันเป็นอะไรอ่ะ
ใส่เข้าไป ไม่รู้เหมือนกัน
สงสัยต้องเอาสติกเกอร์ติดด้วยนิดนึง
ไข่ทองคำมันเป็นของดีหรือไม่ดีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ปิดตู้
ดูสัญลักษณ์ฝั่งนี้นะน่าจะเป็นขยับนะขยับซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเปิดแล้วเปิดแล้วลูก
ให้พ่อบอมเล่นก่อนนะ อันนี้ที่คีบ
เปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อมันจะใส่เหรียญแล้วนะ
ค่ะ พุด
น่าจะมีเวลานะน่าจะมีเวลานะ นี่ขยับได้นี่ไง
อุ้ยอุ้ยขยับแล้วนะพ่อบอมขยับแล้วนะ
ดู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 ตรงนั้นดูตรงนั้น
เร็วดิมาเร็วๆอยากเห็นมีเวลาหรือเปล่าป๊า
เอาแล้วพ่อบอมขยับแล้วนะ
แล้วก็น่าจะกดอันนี้นะกดลง
กดลง ได้ไหม
แล้วก็เรากดขึ้นเฮ้ยเรากดขึ้นได้
ทำได้ต่อ
เอากลับไป
ทำไงต่อ
โอ้
ไม่ได้
อ่ะมันบอกแอะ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 
อ่า
เอาแล้ว
สุดละ
เอานะ
แล้วก็ปล่อย
เอาไหน
ไม่ได้ ยกขึ้นด้วยดิ
แล้วไงต่อยกขึ้น เร็วแล้วเวลาจะหมดแล้ว
ก็มัน
อ๋อมันมีเสียง อ๋อถ้าใกล้หมดเวลา
มันจะเร็วไง
โอ้ยากอยู่นะ
ย้ำหยอดลงไป เอาละ
มันมีเวลาอยู่ใจเย็น โอ้หนูแย้มรีบมาก เออ
ไม่ได
ลงมาอีกได้ไหมลงอีกได้ไหม
้
เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยแย้มเร็ว
อ๋อยังไม่หมดเวลา
คีบได้เรื่อยๆ
อุ้ย ว้าย แย้มเร็ว เร็ว แย้ม
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ไหนดูสิ
มันไม่มีเสียงอะไรก็ลองเปิดดูก่อนสิ
อ๋อมันไม่มีมันน่าจะเปิดไม่ได้
ทำไมมันมี
อ๋อคืออันนี้คือเปิดไม่ได้เก็บคะแนนไปเป็นหน้ายิ้มเฉยๆเปิดไม่ได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อบอมบ้าง
เหมือนกันนะ
ต่อไป พอบอมนะคะ แล้ว ได้ไหม เย้
ก็ได้เป็นหน้ายิ้มนะคะ
ต่อไปหนูยิ้มนะคะ
ขอเหรียญหน่อยดี
เดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่ได้ยังไม่ให้ค่ะ
แกะ
เอาแล้ว
นี่คือเวลาค่ะ
ค่ะ เอาเลยนะ
ลงดิ
อ่ะลงลง ขึ้น
ว้าย ยิ้มได้ด้วยใจเย็นยิ้ม
เย็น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 
ใจเย็น
เร็วเร็วเร็วเอาลงเอาลงเย
เย้
้
เอาแตกเลย
แตกเลยอ่ะได้อะไรคะ
แกะดูสิ
ได้วาน
โอ้ยปลาวาฬน่ารักมา
เฮ้
ก
ย
เนี่ย
มาแล้วได้ไหม ลุ้น ลงไหม
โอ้โห
โอ้ เอ้าแตกอีกแล้วอุ้ยได้อะไรเป็นสีชมพูชมพูอุ้
น้อง
ย
หมาป่า
น่ารักมากค่ะ
ไม่น้องแมวแมวเอาหมาป่า
อ่ะ
สามารถแกะเหรียญกลับออกมาได้นะคะ
นี่แกะตรงนี้
อยู่ข้างหลังนะคะ
แกะยากนิดนึงเดี๋ยวป้าแกะให้ค่ะ นี่
โอ้โอ้
ค่ะ
ยไหลลงมาเต็มกรวยเลยเจ้าของตู้นี้
จะได้เหรียญอ่า อ่าเล่นต่อ
น้ำขอเล่นก็ได้
หนูย้ำก่อนนะคะอ่ะใส่ลงไป
เดี๋ยวเราจะพยายามคีบสีทองนะครับ
อ่ะ
เร็วยาว
เราสามารถทำได้ค่ะเวลายังไม่หมดแย้มแล้วแย้ม
เร็วยาวเร็ว
แย้ม
เร็วได้อยู่ เนี่ยดูเพลงมันเร็วขึ้น
ยัง เพลงเร็วขึ้นค่ะแสดงจะหมดเวลาแล้วแย้ม แย้มเร็ว โอ้
เออ หมดเวล
ย
มันเอาขี้ไม่ขึ้นนะ
า ลองดูลองดูลองดู อ่ะ
อ่าหนูยิ้มตั้งเป้าหมายอะไรเอ่ย เอาเลยนะ
เออยิ้มคีบตัวนั้นแหละ
ผิดอัน
ขึ้นขึ้นเออเร็วเร็วเร็วใช้บังคับสองมือเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ยิ้มลง เอาอีก
ว้ายได้อะไร
แต่
ได้อะไรโชว์หน่อย
ได้นกฮูก
โอ้ยน้องพุกน่ารัก
ตอนนี้สีขาวไหลลงมาแล้วนะ
มาแล้ว
เออ
ไปเป็นสีทองนะคะ
เออเออ
แล้ว
เร็วยาว
แล้วยัง
เย้
ว้ายอะไรอ่ะ
น่ารักก็เป็นมัมมี่
อุ้ย mermaid น่ารักอ่ะ หุยสมกับการเป็นสีทองเลย เด็กๆชอบมากตอนนี้เหลืออะไรบ้างตามเขาบอมบ้างค่ะ เร็วเพลงมันเร็วขึ้นแล้ว มาแล้วเพลงมันเร็วขึ้นมาแล้วเร็ว ว้ายทันพอดี ตาหนูยิ้มนะคะหยอดเหรียญ เอาแล้ว เอาแล้วลงไปแล้วเอาไหน โอ้ย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยิ้มเร็ว
เอาเร็วยิ้มยังไม่หมดเวลา
เฮ้ย ขึ้น
ขึ้น
เฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยิ้มข้างหลังเนี่ยมุมตรงนี้ได้นะมีที่ว่างตรงเนี้ย
ลงเลย ยิ้ม เอาเลยเอาเลย ลง
ที่ปุ๋ยชี้อ่ะ
ฮึบ
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้น อ้าว
ลง เออ <laughs> มันงง
แย้มมุมตรงนี้ได้
อ่ะยิ้มยิ้มโอ้โหดูแย้มเล่นลงใกล้เลยอ่ะ
มุมตรงนี้ได้
โอ้โห
โอ้ ย ว้า
ว้าวยังลงสวยเขามันลงมาได้สุด
ย อุ้ย อันนี้ยังครบอยู่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรนะ
เออ
เปิดได้ไหม อะไรนะ
อะไรอะ
น้องหมา
น้องหมา
ไหนอ่ะ โอ้ยน่ารัก นะ อุ้ยพ่อบอมคลิปอื่นนะนั่นน่ะพ่อบอม เร็ว เร็ว เย้
ยูนิคอร์น
อุ้ยน่ารักค่ะ
อ่ะให้แม่ปุ๋ยบ้าง
มา อันนี้ แม่ปุ๋ย เก็บเลย เสร็จแล้วแล้วก็ แม่ปุ๋ยจะเอาลูกสี ทำไงต่อ
ขึ้นดิ
ขึ้นขึ้น
แล้วมาเข้ามา
ก็ยาย
โอ๊ย
มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่ลง
โอ๊ยไม่อยากได้เอือ
<laughs> เร็ว เออ
ป้าวจะเก็บอืดนะคะทุกคน
จะเก็บอึทำไม
เอาแล้ว มันหนักนะมันเก็บยากนะ
เออถ้าใครได้เออคือผู้ชนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เราเปลี่ยนกฎเป็นแบบนี้ไหม ไม่ได้ป๊าเร็วป๊าเร็ว เร็วหมาก็ได้หัวหมาก็ได้นะสีขาว
เดี๋ยวเราจะตั้งตั้งก่อน
เออเราเอาตั้งเอาตั้ง
เอาพวกกลมๆออกไหม
นี่เราจะ เปลี่ยนนะคะ
อ่ะ
เปลี่ยนของข้างในนิดหน่อยโดยการเราจะตั้งอึตั้งหัวหมาเลยนะคะ เอาอย่างนี้เลยนะเอาให้ได้นะหนูแย้มเอาแล้วไป ยิ้มมาดูวิธีการของหนูแย้ม เอาให้ได้นะ ไม่ได้แย้ม
ฮึบ
โอ๊ย
อ่า
ฮึบ อ่า อ่ะยิ้มอ่ะเดี๋ยวเอาไว้กลาง
ไม่อยากเล่นแล้วอะเพราะว่าอันที่มันเปิดได้หมดแล้
เออ
<laughs> ที่เซอร์ไพรส์มันหมดแล้วนะคะเอาละยิ้มไปละ
ว ไม่งั้นอึต้องตั้งกับหัวปะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ยิ้มพอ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 
ยิ้มเบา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 
เอ้ย เออ
เฮ้ย
ยิ้ม
อ่ะต่อไปใครเก็บหัวม้าได้คนนั้นชนะ
อ่ะ
สำหรับการเก็บหัวม้าอ่ะแย้ม
ลองมาให้เยอะ
คุณเล่นลงมาซะเยอะเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นลูก
ไม่ได้
สุดแล้วนะ
โอ้ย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 แย้ม
แย่ แย่
แย้ม
เรียงตู้เลย
อย่าเอียงตู้สิ
เฮ้ยใจเย็นๆสิ
แย้ม
เออเอ๊ะ
พี่หมาเป็นยังไงเอ่ย อันนี้พี่หมานะคะสนุกสนานมากๆเลยสำหรับตู้คีบหยอดเหรียญจิ๋ววันนี้นะคะ
อันทองสมกับเป็นสีทองจริงๆเป็นนางเงือกน้อย
โอ้ยสนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับตู้นี้นะคะแม่ปุ๋ยนะคะสั่งจากเพจนี้นะคะเป็นเหมือน pre-order มานะคะราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทมั้งคะถ้าจะไม่ผิดนะคะมันก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย